ของแท้ ขวัญใจอะไร จัดให้แล้วเมื่อกี้นี้ มาเป็นกำลังใจให้ขวัญดีกว่า จะมาบอกหนูชอบขวัญเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทุกคน ความจริงมันก็คือความจริง หนีอะไรจะมาหนีความเป็นจริงได้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ แต่งหน้าให้หน่อย ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง
ก็แต่กับลูกไงคะ
ไม่มีอะไรแม้แต่อย่างเดียว
เช็คเช็ค one สี่
ใช่เราไม่มีดราม่าของช่องนี้มีความสุขด้วยกันดีกว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค
มาช่วยกันตุ้มให้ขวัญดีกว่า ตอนนี้เราได้กี่ใบอะลืมเลย <laughs>
โล
เออไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีผลอะไรเลยทางความรู้สึกทางด้านจิตใจทำอะไรเราไม่ได้หรอก
โล โล โลโล1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โห
มีใครทำอะไรเราได้หรอกถ้าเรา ไม่รู้สึก
ดังจังวะ
โธ่แกจีปั่นแกก็ดูสภาพฉันดึง ฉันก็งามออดลอดแอดแลดอย่างงี้ แกจีให้ใครมาชอบฉัน
โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็คเช็ค1 2 3 4 5
โธ่ทั้ง
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0 เช็ค
เขาคงเหงาแล้วพี่ ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตจะได้มีสีสัน
สี่สี่
มีคนแบบนี้เข้ามาจะได้รู้ว่า
โลโลเช็ค1 2 3 4 5อันนี้ปรับไปเท่าไหร่90 หรือ 70ฮะ
เขาสนใจเรานะ แม่แดงขอบคุณค่ะ มาตุ้มเป็นกำลังใจให้เด็กโอนกันวันนี้
โล
ได้กี่ใบแล้วอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค
15 หรอ หรือ 16 หรือ 15หรือ16อะ ว่า เมย์ไปไหนก็ไม่รู้
โลโลโลอันนี้เท่าไหร่ โล8 8 9 2เนาะ
ไหนมาอีกแล้ว ไม่เห็นเลยอะ
4โล
โอ้ขวัญบล็อกไปแล้วขวัญบล็อกไปแล้ว
โล1 2 3 4 5เช็ค
สองเท่าแล้วใครให้อ่ะพี่หวา
1 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็คเช็ค one two
ใครให้อ่ะ เมื่อกี้แม่แดงให้สองแดง
โล 1 2 3 4 5เช็คโล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
มัวแต่ ดูพี่คนนั้นเขาพิมพ์ สองเท่าแล้วใช่ปะโอเค ไปกันต่อดีกว่า ไปสนใจคนแบบนี้ พิมพ์ป่วนไง ชอบไปป่วนคนนู้นคนนี้เขา สวัสดีป้าแขค่ะ บอกนุชอบขวัญ โถทั้งนุมันตาตีมันมองไม่เห็นอะไรหรอกมันจะไปชอบใครได้
โหล 1 2 3 4 5 6 7 8 6 6 6 6
มันก็ I love แต่เน่แต่แหละ นุมันจะไป I love ใคร
6 6
ตาตีมองไม่เห็นคนอื่นแล้ว
1 2 3 4 6 เฮ้โฮเฮ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็คเช็ค1 2 3 4 5 4 ขยายเสียงที่ตำแหน่งที่หนึ่ง
เออตลกดี กลับบ้านแล้วค่ะป้าแข เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปกรุงเทพต่อแต่ขวัญชอบเติ้ลนะ พี่อ้อมนี่นะ
ให้ดูเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค
ไม่ยอมก็ตุยท้องเลย เสร็จแล้ว <laughs> โอ้ตลกตลกกักเก
โหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค
กักเคกักเค เพื่อนแท้หายาก เกลียดอะไรก็ไม่เท่าเกลียดแบบเจอคอมเมนต์ คอมเมนต์หนึ่งไม่สงสารนุ่นบ้างเหรอ เพื่อนแทงข้างหลังอย่างงุ้นอย่างนี้ โอ้โห แต่ละอย่าง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็คเช็ค
เอาความคิดแบบนี้มาได้ไงเนาะ
one one
เราไม่มีทางทำร้ายเพื่อนเรา หรอก
one two
ไม่งั้นเราคง
1 2 3 4 5 one
อยู่กันรักกันมาไม่ได้นานขนาดนี้หรอก
one เสียตะแกรงเหรอ one one
โอเค คิมบับ เดี๋ยวพี่เข้าไปดู เป็นบ้า
one
ปุ่มปฏิเสธหายนะคะเนี่ยอายอะไร
เคลียร์พื้นที่แค่นี้ขอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค one
ตาตีคู่กับตาโตเนาะ เรามันตาตุ่ม ใครจะมาชอบ
one เช็ค one
สวัสดีน้อง พลอยค่ะ
one two one เช็ค one 1 2 3 4 5 one one one
มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความเป็นจริงเถอะดีกว่า
one
มีชีวิตอยู่ท่ามกลางความเป็นจริง
one two ไป
มีความสุขอยู่กับความเป็นจริงเลยค่ะ เติ้ลไงเอาแยะ พี่หนึ่งนี่นะ พี่อ้อมนี่นะ
โหล1 2 3 4 5 4
สงสารน้องพี่
พอ โหลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4
สงสารเติ้ล ถ้าเติ้ลมันต้องมาเจอคนแบบขวัญนี่
เช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 0เช็ค
ชีวิตคงบันเทิงน่าดู เดินทางพรุ่ง
เช็ค one two
12 ตอนเช้าค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ขวัญต้องไปกรุงเทพแล้ว
สี่เช็ค one two two
พี่พัฒติตาพรุ่งนี้น้องไปกรุงเทพค่ะ ขึ้นเครื่องประมาณไม่เกิน 7 โมง
two เช็ค one one
แม่ออนสวัสดีค่ะ
one two one one
จ้ากะไข่กะกีเอ่ย เปิดต่อเต็มฟิตเลยนุกับขวัญโถถัง
นี่กล่องใส่ตามันตาย เนี่ยที่กา
ไม่มีใครเชื่อหรอกพี่ ดูสภาพขวัญ แล้วนุมันก็ตาตีอย่างนั้นน่ะ
one one
<laughs> นุมันตาตีบ มันมองไม่เห็นใครหรอก นอกจากนุ่น ตามันตีไปหมดแล้ว
เช็ค1 2 3 4 5เช็ค one one two โลโล
ดังซะแล้ว
two
โถ
โล1 2 3 4 5 เช็ค
สาธุให้ดังจริงๆสักทีเถอะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนาวานะ
เช็ค1 2 3 4 5
ขวัญกลับไม่ทันไง ถ้าไปก็ไม่ได้นอนเลยอ่ะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นพี่นุช
โหล 1 2 3 4
สบายมากกองไปค่ะเชียงใหม่ เป็นกำลังใจให้ขวัญกับกองได้นะ พี่มายุรีขอบคุณนะคะ
โหล 1 2 3 4 5
เออนุ่นไออะไรนะนุมองไม่เห็นใครหรอก
โหล1 2 3 4 5 เช็ค
ตานุมันตี
one
มองเห็นแต่นุ่น
เช็ค อ่ะเช็ค one 2 2
ตลกเนาะหนึ่งวันพันเหตุการณ์ ก็โอเคแบบว่า
เช็ค one two
นิดๆหน่อยๆพอแบบ
โหล 1 2 3 4
ได้มีอะไรเว้ยท้ายทอย
1 2 3 4
ท้ายทอย
โหลเช็ค1 2 3 4 5โหลเช็ค1 2 3 4 5
I love เราปะ พี่น้องเขาดีกันแล้วนะพี่ปา ท้ายทอย
1 2 3 4 5
อ๋อปีใหม่ไม่ได้ให้ของขวัญน้องไงก็เลยรีบมาดีกันก่อน
1 2 3 4 5
โอ้ย มีดราม่าได้มันก็อยู่ที่เรานี่แหละถ้าเราไม่ไปใส่ใจค่ะทุกคน ก็ไม่ซีเรียสแคร์คนของเราดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจ คนพวกนี้เขาอยู่ได้กับการที่เราไปสนใจเขานี่แหละ ถ้าไม่มีใครสนใจเขาเดี๋ยวเขาก็หยุดเอง มันอาจจะเป็นความสุขของเขาก็ได้ที่เขาได้ทำไง เออเป็นความสุขของเขาที่เขาได้ทำ ขวัญเชื่อว่าถ้ามันไม่มากมายเกินไปก็ปล่อยไปปล่อยทิ้งไป แต่ถ้ามันมากมายเกินไปก็ค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
โหล 1 2 3 4 5
อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยเราจะเก็บทุกอย่างมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขมันไม่ได้ วันนี้เรื่อง แรงสาบานค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะสวัสดีค่ะชาบู
6 7 8 9 9
หนูได้2 เทาแล้วนะไปต่อสวัสดีครับ
1 2